น้ำดิเขาไม่ได้น้ำดิไปไหนไปกันเถอะเขาประกาศน้ำดิให้เติมน้ำาจะน้ำกินดิเออนดิมามวยาลังดิไปปากเลไปสิก็ล้กันละเขาจะพัฒนาเป็นน้ำดิโ้โหไรจะน้ำเนี่ยายมามปากหลังดิน้ำดิมามปากเลย